เคยไหม ความรู้สึกเหมือนเมื่อก่อนไม่มีใครรู้จัก แต่เดี๋ยวนี้ไปไหนใครๆก็ทัก ไม่ใช่เพราะดังเปรี้ยงปรางนะ แต่เป็นเพราะหนี้สินนะสิ วันนี้เราจะมาเปิดอกคุยกันเรื่องหนี้ที่มันกัดกินชีวิตแบบไม่ให้ตั้งตัว ลองนึกภาพตามนะ ชีวิตเราเหมือนเรือลำน้อยกลางทะเลกว้าง เราอยากจะแล่นไปข้างหน้า แต่ดันมีสมอเรือที่ชื่อว่าหนี้ถ่วงเอาไว้ จะขยับไปไหนก็ยากเย็นแสนเข็ญ แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราต้องจมอยู่กับวังวนหนี้สิน หลายคนอาจจะตอบว่าก็เพราะความจำเป็นไง ใช่ ความจำเป็นมันเป็นเรื่องใหญ่ แต่บางทีเราก็เผลอตามใจความอยากมากกว่าความจำเป็นไปหรือเปล่า เคยไหม เห็นเสื้อผ้าสวยๆ แล้วอดใจไม่ไหว ทั้งๆที่ในตู้ก็มีเต็มไปหมด เคยไหม อยากกินอาหารหรูๆ ทั้งๆที่มาม่าก็อร่อยได้เหมือนกัน ไอ้ความสุขเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้แหละ ที่มันค่อยๆ พอกพูน จนกลายเป็นภาระที่ใหญ่โต เหมือนเรากินขนมหวานทุกวัน แรกๆ ก็อร่อยดี แต่พอนานๆ ไปน้ำตาลในเลือดมันก็ขึ้นหนี้สินก็เหมือนกัน แรกๆ มันก็เหมือนเงินที่ช่วยให้เราสบาย แต่พอนานๆ ไปมันก็กัดกินชีวิตเราจำไว้เลยว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมี แต่เป็นการพอ ถ้ารู้จักพอ เราก็จะมีความสุขได้แม้ไม่มีอะไรมากมาย ทีนี้เราจะจัดการกับไอ้เจ้าหนี้ตัวร้ายนี่ได้ยังไง อย่างแรกเลยคือเผชิญหน้า อย่าหนีปัญหา รวบรวมสติแล้วมานั่งเคลียร์หนี้สินทั้งหมด ทำบัญชีรายรับรายจ่าย แล้วดูว่าเราจะลดค่าใช้จ่ายตรงไหนได้บ้าง ลองมองหาช่องทางหารายได้เสริม อะไรที่เราทำได้ดี ก็ลองเอามาสร้างรายได้ดู ที่สำคัญอย่าก่อหนี้เพิ่ม ไม่มีอะไรสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ ล้มได้ ลุกได้ ขอแค่เรามีใจที่จะสู้ สักวันเราก็จะหลุดพ้นจากวังวนหนี้สินได้อย่างแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะ มีเคล็ดลับอะไรในการจัดการหนี้สินบ้าง ลองคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาหนี้สิน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย